สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผม แล้วก็ลูกค้านะครับที่อยากจะขายรถนะครับหรือสามารถตีเทิร์นได้นะครับทางเรารับซื้อนะรับตีเทิร์นนะครับวันนี้พามาชมตัว วีโก้ นะครับ วีโก้ ตัว Smart Cab นะครับปี 2009 ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับก็คือเป็นตัว G นั่นเองนะครับมี Airbag นะครับแล้วก็ระบบเบรกเป็น ABS เครื่อง 2,500 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์ 120 แรงม้านะครับรถคันนี้จะขอขายตามสภาพก่อนนะครับก็คันนี้จดปี 52 นะครับ 2552 นะครับ ตำหนิก็จะมีกันชนนะครับ กันชนแก้มนะครับฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแต่ว่าก็มีซีดนะครับ ภาษีอยู่ที่ ปีหน้านะครับ66นะครับมกรานะครับ สภาพยางล้อนะครับ นี่ครับตำหนินะครับ แล้วก็ล้อนะครับก็เป็นยางบิสโตนนะครับปี 2017 ก็ยังพอใช้งานได้นะครับก็ดอกยางยังเหลือๆอยู่นะครับ ชิ้นนี้นะครับขัดเงาหายนะครับก็มีริ้วรอยบ้างนะครับเป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ มาดูแผงประตูนะครับแผงประตูนะครับก็จะ ไม่มีการติดเจาะนะครับ แต่ก็มีคราบที่เราต้องทำความสะอาดเพิ่มนะครับดูน็อตแก้มนะครับพวกนี้ไม่มีขยับนะครับบานพับต่างๆไม่เคยถอดได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งแค่ 170,000นะครับแต่ว่านะครับ การใช้งานและการจอดเก็บรักษาจะนะครับค่อนข้างตากแดดหน่อยนะครับก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับนี่ครับมาดูที่หน้าเล่มนะครับคันนี้ปิดบัญชีของกรุง ไทยพาณิชย์นะครับไทยพาณิชย์รอเล่มอยู่ไม่เกิน30วันนะครับ2552นะครับดีเซลนะครับ120แรงม้านะครับผมเล่มรอชุดโอนพร้อมนะครับมีมอบอำนาจโอนนะครับแล้วก็บัตรประชาชนเจ้าของรถนะครับ รอเล่มนะครับมีเครื่องเสียงด้วยนะครับคันนี้มีซับ10นิ้วตู้ซับ10นิ้ว1คู่นะครับผมนะครับ แล้วก็นะครับมี PM Power นะครับคลาส D คลาส AB นะครับแยกซับนะครับ ดูที่เม็ดอาร์คความเดิมนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมปรับแสงลงนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับเห็นเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับ แต่มีเพียงแค่ริ้วรอยนะครับถ้าอยากจะสวยต้องมีการเก็บงานสีนะครับ ถ้าเก็บสวยนะครับเปิดแคปได้นะครับผม นะครับกว้างขวางขึ้นลงง่ายนะครับ น็อตพวกนี้ไม่ขยับนะครับเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีการขึ้นสนิมนะครับไม่เคยขันนะครับ ท่านใดที่หารถใช้งานนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสภาพสีสันนะครับก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ ชิ้นนี้สวยงามนะครับ ชิ้นนี้สวยงามอยู่นะครับ รถนะครับเคยใส่เป็นแคลิบอยมานะครับ มันเลยเป็นรอยนะครับถ้าเราแกะออกนะครับเราต้องได้เก็บสีนะครับ มีรอยเจาะยึดนะครับแคลิบอยนะครับ แล้วก็มีรูนะครับที่แม็กไลเนอร์นะครับนี่คือตัวหูล็อกมันนะครับของแม็กไลเนอร์นะครับ ชิ้นนี้ก็จะมีริ้วรอยเยอะนะครับถ้าจะเอาสวยนะครับคันนี้ผมแนะนำไปอาบน้ำนะครับแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสนะครับมันก็เป็นริ้วรอยการใช้งานทั่วไปนะครับ ชัดทรงชัดซีนะครับก็ นะครับ สวยงามนะครับไม่ผุไม่เคยพ่นนะครับ รถจะมีตำหนิบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูจุดตำหนิกันชนสวยงามนะครับกันชนยังสภาพดีนะครับ ฝาท้ายนะครับก็จะมีรอยกาวนะครับลูกค้านะครับพลาดไปนิดนึงคือลูกค้านะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับน่าจะหลุดกระดอนแล้วเขา เอาตัวกาวร้อนติดนะครับพอกาวร้อนติดมันทำความสะอาดไม่ได้นะครับ มันติดแล้วติดเลยมันต้องทำสีอย่างเดียวนะครับตัวนี้เป็นรุ่น G นะครับ ชิ้นนี้เคยทำนะครับเคยทำสีมาแล้วนะครับ มาดูที่ความเดิมนะครับ ด้านท้ายเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ AL อยู่ครบนะครับ ตรงนี้จะขึ้นสนิมนิดหน่อยนะครับ เพราะการเบียดเสียดของตรงนี้นะครับเราก็จะมีคราบน้ำบ้างมันทำให้เกิดการขึ้นสนิมนะครับ AR อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ แม็กไลเนอร์ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับไม่ได้ถือว่าหนักมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าแม็กไลเนอร์คงสภาพสวยนะครับก็พอใช้งานได้นะครับตีไปพอใช้งานได้นะครับจะมีขอบตรงนี้ครับที่ไม่สวยรถจะต้องไปเก็บงานนะครับ ให้ช่างเขาแล้วก็มีจุดลอนตัวนี้ผุนะครับ ลอนหนึ่งนะครับนอกนั้นคือสภาพดีอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องไปเก็บนะครับมันต้อง ไปขัดสนิมออกนะครับแล้วก็ให้ช่างเก็บงานสีแล้วก็พ่นสีทับไปนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถนะครับไปใช้งานนะครับไม่ได้ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสภาพคันนี้ก็โอเคนะครับ มาดูที่ฝั่งด้านข้างขวานะครับชิ้นนี้เดิมนะครับขัดสีได้นะครับ ชิ้นนี้สวยอยู่นะครับ ครับเลขเคสซีจะเป็นตัวหลังแล้วนะครับ ตัวสมาร์ทจะเป็นเลขเคสซีหลังนะครับ ลายเดิมเดิมหมดนะครับพวกนี้กระจกเดิมนะครับสีนี้ชิ้นเดิมนะครับชิ้นนี้ไม่ต้องทำชิ้นนี้ก็สวยนะครับจะมีเพียงแค่ตรงมือเราจับนิดหน่อยนะครับถลอกนะครับ แล้วก็มีนะครับข้างบนนะครับไม่รู้ว่าลูกค้า เอาอะไรมาเบียดเสียดนะครับก็จะเป็นริ้วรอยนะครับต้องทำสีแต่เป็นเดิมนะครับสียังเป็นสีเดิมเขาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาดึงดูนะครับความเดิมนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับไม่ได้คว่ำนะครับถ้าคว่ำตัวนี้คานตัวนี้ต้องยุบไปนะครับพอยุบไปนะครับข้อคืนเม็ดอาร์คไม่มีแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คไม่มีแน่นอนถึงเขาจะทำมานะครับแต่ยังไงก็ไม่มีคำว่าเหมือนนะครับ มันไม่เหมือนแน่นอนนะครับ ตัวนี้พับกระจกมองข้างได้นะครับปรับกระจกไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทเหลือ2ดอกนะครับ เหลือ2ลูกนะครับตั้งแต่ศูนย์มานะครับก็มีมาตัวนี้เป็นแอร์แบ็กด้วยนะครับ แอร์แบ็กคนขับนะครับแล้วก็ข้างคนขับนะครับ มาดูไมค์ครับคันนี้วิ่งอยู่ที่ 177,000 กว่าโลนะครับเข้าศูนย์นะครับตลอดนะครับนี่ นะครับ ใบเข้าศูนย์ของ Toyota ก็ยังอยู่นะครับเครื่องเสียงคันนี้ก็ นะครับหนักหน่วงพอสมควรนะครับ มาดูที่ด้านหน้านะครับแล้วก็ตัว G นะครับมันจะแตกต่างเขาก็คือนะครับ ปรับแสงสว่างของหน้าปัดได้นะครับเมื่อเราวิ่งตอนกลางคืนนะครับเปิดไฟหน้านะครับ ต้องการสว่างต้องการนะครับ หรี่ไฟลงก็ได้นะครับมาแก้มชิ้นนี้สวยนะครับ ตามที่ผมรายงานเลยนะครับที่จะต้องเก็บงานนะครับ มาดูในห้องเครื่องนะครับผม นะครับ มาดูที่ตัวแก้มนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ จะมีฝากระโปรงเคยถอดทำสีอย่างที่ผมบอกนะครับ ฝาได้ปั๊ม ABS นะครับตัวนี้มี ABS ด้วย R ชัดเจนนะครับคันนี้ไม่ได้แตะไม่ได้มีแตะนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับน็อตสีดำนะครับชัดเจนนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ R นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ เพจนะครับ ไม่ยับไม่มีรอยเคาะนะครับไม่มีรอยแกะนะครับมกอยู่ครบนะครับซุ้มซอกเดิมนะครับตัวนี้เป็น120แรงม้านะครับมีอินเตอร์ด้านบนนะครับมีจมูกนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงแล้วก็นะครับลืมบอกไปฝากระโปรงนะครับมีสติกเกอร์กันรอยนะครับโตโยต้าชัดเจนนะครับ สติกเกอร์แอร์อยู่ครบนะครับฝาไม่มีโดนนะครับคันนี้ไม่มีซีลโดนนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับ คันนี้ต้องรอเล่มนะครับท่านใดที่ยอมรับได้นะครับไม่เกิน30วันนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดได้ง่ายนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ผม มีช่วงล่างนะครับที่มันมีเสียงออดๆนะครับเวลาเราวิ่งนะครับเนื่องจากโช้คมันเสียนะครับ ถ้าได้ราคาเดี๋ยวผมเปลี่ยนโช้คให้นะครับผมนะครับอันนี้จะขายตามสภาพนะครับ ดูกำลังอัดนะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องยนต์โตโยต้าจริงๆก็ไม่มีนะครับนี่ครับ170,000จริงนะครับหม้อน้ำหม้อพักน้ำยังสะอาดนะครับ สีไม่เหลืองมากนะครับผม นะครับ นี่ครับ ไม่มีดันนะครับระบบน้ำไม่มีดันเครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับไม่มีปัญหานะครับเดินนิ่งเดินเรียบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพาลองขับนะครับ ส่วนคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาตามสภาพนี้นะครับ ก็เป็นตัวท็อปด้วยนะครับอยู่ที่ราคา 298,000 บาทนะครับ 298,000 นะครับ ราคาถ้าลูกค้าต่อไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะทำเปลี่ยนโช้คให้4ต้นนะครับ แล้วก็มีป้ายทะเบียนหน้าหายนะครับเราไปโอนที่จังหวัดเราเดี๋ยวก็ได้ป้ายใหม่นะครับไม่ต้องห่วงเขาให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ งานสีที่เรายอมรับสภาพได้ก็มาเอาไปครับคันนี้นะครับรอเล่มอยู่ที่30วันนะครับ เราก็ไปลองขับนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับ นะครับไม่ก็ไม่เยอะนะครับคันนี้ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับ มันผิดแค่ว่าเรื่องสภาพลูกค้ารักษารถอาจจะไม่ได้ถือว่าดีมากเฉยๆนะครับ แต่เรื่องเครื่องเรื่องอะไรนะครับของเขาโอเคเลยนะครับน่าใช้นะครับมันได้ตัวท็อปด้วยนะครับได้ความปลอดภัยมาทั้ง ABS และ Airbag นะครับ นะครับ สนใจก็ต่อรองกันมาได้นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ มันจะมีเสียงนะครับเมื่อเรา รถเจอขึ้นหรือถนนนะครับหรือว่า รถดิ้นไปดิ้นมามันจะเสียงดังอกอักอกอักนะครับเป็นเสียงของโช้คนะครับ เป็นเสียงของโช้คนะครับ ถ้าลูกค้าต่อมาเยอะนะครับเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ทั้ง4ต้นเลยนะครับ ถ้าราคาได้นะครับแล้วก็ คันนี้ขายตามสภาพในเรื่องของงานสีนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับไม่ว่าจะเป็นของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับก็จะส่งให้ได้100กิโลเมตรนะครับ มัดจำมาเดินทางส่งให้รับที่หน้าบ้านนะครับแต่ว่าเรานะครับอย่าลืมดูรายละเอียดนะครับตามที่ผมแจ้งนะครับ เพราะว่ารถมันไม่ใช่รถสวยพร้อมนะครับ จริงๆนะครับลูกค้าต้องมาดูรถเองนะครับมาลองขับเองพอใจนะครับให้เก็บอะไรบ้างนะครับแล้วก็ นะครับพอใจหรือว่าสภาพนี้นะครับก็ จะส่งให้ได้นะครับหรือว่าลูกค้าจะเอากลับเลยก็ได้นะครับรอเล่มอยู่ที่30วันนะครับ เอาที่ท่านยอมรับได้นะครับนี่ครับ การขับขี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขับขี่ดีนะครับศูนย์ดีนะครับมีเพียงแค่โช้คนะครับลูกมงลูกหมากดีหมดนะครับ เราไม่ได้อวยรถนะครับเราตามสภาพยังไงก็อย่างนั้นนะครับเราจะรายงานให้ครบนะครับ ดูอัตราเร่งนะครับ นี่ครับ อัตราเร่งไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้มันนะครับมีอินเตอร์ก็ถือว่าวิ่งดีมากอยู่นะครับ นี่ครับเราจะได้ยินเสียงนะครับดังอ๊กอักอ๊กอักนิดนึงนะครับ โช้คนะครับโช้คเขานะครับโช้คเขาเสียนะครับโช้คเขารั่วนะครับ ถ้าเป็นรถที่นะครับลูกค้ารักษารถดีๆนะครับไปอยู่ในมือคนดีๆรถคันนี้มันจะสวยมากนะครับแต่ราคามันก็จะ30ขึ้นนะครับ 301,000 302,000 303,000แล้วแต่ที่ขายนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปนะครับแต่ว่าที่เรานะครับสภาพนี้นะครับก็ นะครับ อยู่ที่ 298,000 บาทนะครับต่อรองกันมาได้นะครับอยากให้ทำอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับสนใจก็โทรมาครับที่เบอร์098นะครับ274 4279นะครับ ที่เบอร์098นะครับ274 4279 ID Line นะครับ0944754441อยากดูรถตัวจริงนะครับ โทรสอบถามก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับถ้ารถอยู่นะครับมาที่ตำบลท่าพระนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ อย่าลืมโทรสอบถามก่อนโทรนัดก่อนนะครับไม่อยากให้ลูกค้าเสียเวลานะครับถ้ามีเกิดคนนัดหรือว่าเขาจองแล้วนะครับ ผมต้องให้สิทธิ์คนคนนั้นนะครับไม่ว่าเขาจะมัดจำหรือไม่มัดจำนะครับถ้าได้นัดแล้วลูกค้ามาจริงนะครับ ผมได้ดูให้ดูรถแน่นอนนะครับจบไม่จบไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ว่าขอให้นัดจริงนะครับ เพื่อไม่เสียประโยชน์สิทธิประโยชน์ของคนอื่นนะครับ นี่นะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ